เรื่องของหุ่นจริงๆไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะคะ รู้สึกว่าพอคลอดน้องไปแล้วก็ไม่ได้เห็นว่ามันจะเพลอะไรขนาดนั้นน่ะ ยังไม่เห็นว่ามันจะย่นอะไรขนาดนั้น เพราะว่าหนึ่งคือเราให้ความสำคัญกับการกินตั้งแต่ตอนท้องสอง คลอดเสร็จมีอัดโปรตีนอย่างเยอะเลยอะต่อวันให้มันแบบเนื้อมันไม่เหี่ยวไม่ย่นอะนึกออกปะตอนนี้ พอดูสรีระตัวเองหรือว่าดูผิวตัวเองอะที่น่าเป็นห่วงคือผิวมากกว่าหุ่นอีก หุ่นคิดว่ากู้ได้เดี๋ยวค่อยๆฟื้นฟูตัวเองตามสภาพร่างกายกินของดีๆหน่อยอะไรเงี้ยคิดว่าเดี๋ยวค่อยๆกลับมา คือมันไม่ใช่แค่ผอมแล้วแหละตอนนี้มันต้องกระชับแล้วก็ firm ด้วยที่ต้องให้ความสำคัญใช่ปะแต่ว่าโปรตีนอันนี้ไม่บอกเลยว่าช่วยได้เยอะมากๆเพราะตอนนี้ท้องมันก็กลับจะเป็นเหมือนเดิมแล้วแต่มันก็ยังไม่ได้เหี่ยวย่นอะไรขนาดนั้นน่ะแต่มันต้องใช้เวลาอีกนิดนึงเหมือนกันสองผิวเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากังวลเพราะว่า ฮอร์โมนตัวแม่มันก็คือทำมีพังเยอะเหมือนกันอันนี้เราต้องกู้จริง